ระบายน้ำแต่กลางคู่เนี่ย ทุกบ้านเลยในหน้าบ้านเขา จุดลักแรกยังมีนะ
ตั้งนั้น
ไอ้ตะรุ่นนี้เป็นตะรุ่นลักครับแต่ว่าเรื่องที่เขาทำ โรงน้ำมาไม่ประมาณโรงน้ำปีแล้ว ก็ได้จำรุดกับมันจะจุดกลางรุ่นกลางทางกับ
ครับ
กลุ่มจ้างก็มาชอบมันก็หินมาใส่ไปนะครับเอาหินมาใส่ได้อย่างเดียวมาอุดมาอัดมาเยอะนี่มันก็ไม่แน่นะครับ
อ๋อครับ ทีนี้เราชาวบ้านเราก็เดือดร้อน
กับชาวบ้านก็เดือดร้อนพอตะดุนเป็นปรุงวิ่งเข้าก็ลำบาก
แล้วเราเคยแจ้งไปที่แขวงการทางไหม
ก็แจ้งอะไรคนเลยครับแจ้งไปประจำแจ้งแต่เขาก็เอาหินมาใส่ไปนั่นแหละเอาหินมาอัดแป๊บแล้วก็ให้ไปแล้วครับใส่แล้วก็ให้ไป
คือช่วงเวลาหน้าฝนอะไรนี่ลำบาก
กับลำบาก
น้ำท่วมขัง
ครับ
ถนนเส้นนี้มันไปไหนอ่ะ
ไอ้ตะดุนนี้เข้าไปตะมูครับในตาเรือในตะมูครับ
เขา อ๋อเป็น
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวที่ว่าไปท่าเรือไปเกาะสิมิลันอะไรเนี่ยอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอ ทรุดอย่างนี้ชาวบ้านเราทำไงครับ
ก็ชาวบ้านก็ต้องรอให้กลุ่มจ้างแจ้งไปเลยกลุ่มจ้างมาใส่หินแล้วเขาก็ไปก็สุดตุ่มไปไปไหนแล้วล่ะครับบางทีก็สุดเป็นเดือนสองเดือนต้องมาซ่อม
อ๋อ
ต้องมาอัดได้สักที
ครับ เป็นสองข้างเลยเหรอ
ครับจากสองข้างเลย
มันมีชำรุดกี่ปีแล้วประมาณ
ก็ถ้าทำมา ก็ประมาณ2-3 ปีเลยเพราะว่าเดี๋ยวสักปีกว่าๆก็ชำรุดไปเรื่อยเลยกันนี้มันทรุดไปเรื่อยอะ
ครับซึ่งอยากจะฝากอะไร เกี่ยวกับภาครัฐ
ก็จะกว้างว่าไอ้ต่างรัฐต่าง ตั้งให้พวกกลุ่มทุนกลุ่มสร้างมาทำให้ ดีนะคิดนะครับพอแต่เรื่องท่องเที่ยวต้องเร่งท่องเที่ยว